สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงต้นพริกนะคะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ ต้นพริกของยายปังก็ออกดอกดกมากเลยนะคะ แล้วก็ติดลูกดีด้วยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงแบบวิธีง่ายๆเลยนะคะ ก่อนที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ ตอนแรกเลยใบพริกของยายปันเนี่ยค่ะ จะมีอาการใบเหลือง แล้วก็ใบหยิกใบงอนะคะ ใบจะไม่สวยเลย มาดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ยายปันยังไม่ได้บำรุงเนาะก็ใบเหลือง วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงแบบวิธีง่ายๆอันนี้เป็นผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่ยายปันเก็บไว้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ได้มาจากเตานี่แหละค่ะ เตา หุงต้ม เตาถ่านนะคะเก็บไว้เลย เราไปใส่ต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ยายปังก็จะใช้ผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ในผงขี้เถ้าถ่านนะคะจะมีแคลเซียมมีโพแทสเซียมนะคะ ช่วยทำให้ ต้นไม้ของเรานะคะติดดอกติดผลได้ดี และก็ป้องกันแมลง พวก มดนะคะที่ไต่ขึ้นไปนะคะนำเพลี้ยขึ้นไป ทำลาย พืชผักของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพริกนะคะทำให้ใบหยิกใบงอ ใบไม่สวยนะคะ ยายปังก็เด็ดใบออกก่อนเนาะเนี่ยค่ะ ใช้โรยตามโคนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดอื่นก็ใช้โรยได้นะคะ ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยค่ะ จะมีประโยชน์มากมายเลยยายปังก็จะใช้โรยอาทิตย์ละครั้งนะคะ เราก็ดูตามความเหมาะสมกับต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะยายปังก็จะใช้โรยเหมือนกันนะคะ ที่เห็นใบเขียวๆนี้นะคะ จะเป็นใบบัวบกที่ยายปันปลูกไว้กับต้นพริกเนี่ยค่ะ ส่วนกระถางนี้ที่ยายปันบำรุงต้นพริกเอาไว้นะคะ ใบก็เริ่มเขียวหายหยิกนะคะ แต่ก่อนใบเขาจะหยิกใบจะเหลืองนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ติดดอกนะคะ แล้วก็ติดผลดกด้วยค่ะ ยายปังก็ใช้ขี้เถ้าโรยแล้วนะคะยายปังก็จะพามาบำรุงต้นพริกของเราค่ะ น้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะยายปังก็จะใช้กาแฟ ในกาแฟนะคะจะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัสทำให้พืชผักของเรานะคะเร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินร่วนซุยรากหาอาหารได้ดีนะคะยายปังก็จะเอาใส่ลงไป1ซอง กาแฟของเรานะคะ ป้องกันแมลงด้วยนะคะ ไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ยายปังก็เอาเทใส่1ซองนะคะ จะใช้กาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จะเป็นทีนวันหรือ เป็นกาแฟคั่วบดละเอียดก็ได้ค่ะ ต่อมายายปังก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ส่วนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเราเนี่ยค่ะทำไม่ยากเลยนะคะยายปังก็จะใช้น้ำซาวข้าวประมาณ1ลิตรนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำตาล จะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ใส่ลงไปก็2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้ เราก็หมักไว้ประมาณ7วันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ยายปังก็จะเทใส่ลงไปนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะ เพราะว่ายายปังไม่ได้เอาช้อนมากะเอาค่ะ เราทำใช้เองนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันให้ดีค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้รดได้ค่ะ ทำให้แตกยอดแตกใบ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เร่งการติดดอกติดผลได้อย่างดีเลยค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราใบเขียวใบงามนะคะ ใบหนา ยายปังก็จะใช้รดเลยนะคะ พริกของใครใบเหลืองใบไม่สวยใบไม่งามนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ มาดูกระถางนี้นะคะยายปันใช้ขี้เถ้าโรยไว้นะคะ ป้องกันพวกแมลงพวกมด พวกแมลงต่างๆนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นใบบัวบกค่ะ ที่ยายปันปลูกเอาไว้กับต้นพริกเนาะเนี่ยค่ะ ติดดอกติดผลได้ดีนะคะ ป้องกันพวกมดพวกเพลี้ย ด้วยนะคะ ปังก็จะใช้น้ำรดเลยนะคะ น้ำปุ๋ยของเรานี่ค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ป้องกันแมลงด้วยนะคะ พวกมดพวกเพลี้ยนะคะ จะได้ไม่มารบกวนต้นพริกของเราทำให้บำรุงกันง่ายๆนะคะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ ฟื้นฟูนะคะ แก้ใบหยิกใบเหลืองใบงอนะคะ ป้องกันพวกเพลี้ยพวกมดด้วยนะคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ ผงขี้เถ้าถ่านเนี่ยค่ะ ใช้โรยตามโคนต้นพริกต้นมะเขือของเรา ป้องกันพวกมดนะคะ ที่นำเพลี้ยขึ้นไปทำลายพืชผักของเรานะคะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบหยิกใบงอนะคะ ส่วนจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ กาแฟทำให้ดินของเรานะคะร่วนซุย รากพืชหาอาหารได้ดีนะคะ เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชของเรานะคะ ใบเขียวใบงามติดดอกติดผลได้ดีนะคะ สูตรนี้ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ